สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง bavinci วันนี้เราก็อยู่กับเกม FPS ที่ผมเล่นมาโดยตลอด Call of Duty Mobile ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงซีซั่น 8 แล้วครับ มาพร้อมกับคลังแสงใหม่ Whorl of Midnight ที่จะให้ผู้เล่นสัมผัสผลงานศิลปะในสนามรบ มีทั้ง skin ปืนใหม่และ skin ตัวละครใหม่ด้วย ใครสนใจเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยในวันนี้ครับผมจะมารีวิว 2 skin นี้กัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคลิปครับ เริ่มแรกก็มาที่คลังแสงกันก่อน มีของเยอะมากสวยงามสุดๆ ตามแนวศิลปะ อันแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ skin ปืนแลมเซเว่น Nebula Brush สวยมากลวดลายเหมือนภาพวาดของแวนโก้เลย และแน่นอน skin ตัวละครคริปโต Twilight Tester นอกจากนี้ยังมีท่าทาง skin ระเบิดมือ ลมชูชีพ และอื่นๆอีกมากมาย ยังไงใครชื่นชอบ skin แนวนี้นะครับ ก็ไปหาเปิดกันได้เลย ซึ่งคลังแสงนี้จะเปิดตั้งแต่วันนี้จนถึง 11 ตุลาคมนี้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษ ไม่จอจี้ CP ก็แจก เพียง login 5 วันรับทันที 50 COD Point แถมปืน Legendary Fennec Sentinel และ Mystic M13 Morning Star ให้ทดลองใช้ฟรีๆอีกด้วย ไม่ต้องยิงไม่ต้องลุ้น แค่ login เท่านั้นเอง ตอนนี้ skin พร้อมปืนพร้อมแล้วไปลองเล่นกันเลยดีกว่าจ้าหุยเป็นไง โดดเด่นเป็นสง่าอุ้ยสวยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันมีการเปลี่ยนแบบสี skin แบบดูดิ มีความเป็นแบบหมอกหมอก ดูมีความแบบจักรวงจักรวาลอุ้ยโอเค จักรวงจักรวาล จักรวงจักรวาล มันมีออร่าด้วยอะเมื่อกี้เห็นปะ นี่อุ้ยออร่าแวนโกะ Starry Night นี่ Starry Night เป็นไง Starry Night เป็นไง นี่เป็นไงถ้าคุณแน่ ยิงให้หมด ไม่สนลูกใคร มันชักกระสุนช้าอยู่อะไรอ่ะ แล้ว อุ้ยชนะ ไงล่ะ เปลี่ยนฝั่ง นี่ไงเก่งนักหรอ ฮึ แอบก่อน มั่นใจเกินร้อยสาวน้อยคนเก่ง เก่งหรอเก่งหรอ ฉันมาดีนะ เอา มาจากข้างบนแล้วก็ตายห่า โอ้โหอุ้ย MVP ไปกันล่ะ skin ดีมีชัยกว่าครึ่ง เวลาอุ้ยสวยมากเลยอะ เวลาตายแล้วมันเป็นภาพ Starry Night ภาพนี้คือ Starry Night นะที่เป็นสีฟ้าสีเหลืองเนี่ยมาแล้วครับโชว์พลังแวนโกะ Starry Night บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเขาเอาศิลปะพวกนี้แล้วเขาจ่ายลิขสิทธิ์หรือเปล่าใดๆจะบอกว่าตามกฎหมายเนี่ยถ้าสมมติศิลปะมันอยู่มานานนะคุณผู้ชมมันจะสามารถแบบ ใครเอาไปใช้ก็ได้นะ แต่ต้องอยู่ประมาณหนึ่งจำไม่ได้ว่ากี่ปี100 ปีปะไม่รู้ อ้าวหายไปไหนโอ๊ย โดนหลอก โอ๊ยอุ้ยเขาเก่งอ่ะฝั่งนู้นน่ะทำไมกูดูกระจอกไปเลย นี่เป็นไงยิงหัว คมโคโอ๊ย นี่ทำมาเป็นดักหรอดักเกิด อุ้ยอะไรอ่ะ ใช่หรอทีเดียวตายเลย บึ้ม เวอร์มากอ้าวอุ้ยเราชนะ ตานี้ไม่ได้ MVP แน่เลยอ่ะเพื่อนไปก่อนให้เพื่อนเป็นโลก อะไรอ่ะ อีนี่ยิงเราอีกแล้ว มาจากไหนเนี่ยแล้วผ่านอีนี่มาได้ยังไงกูงง ทำไมเขาไม่ยิงให้มันโดนๆฮะ เอาหมาเราโถเอ้ยตกใจ นี่เป็นไง MVP จะไปไหนเสีย นี่ MVP จะไปไหนเสียอุ้ยเกือบไม่ได้ MVP นี่ไงล่ะ ฮ่าฮ่าเป็นไงเราต้องโฟกัสนะครับสวยอุ้ย เซ็กซี่ขยี้หัวใจคนไรตัวเองเรามันเก่งซะด้วย <laughs> เพ้นสีด้วยนะ โอ้เป็นไง ขอโทษครับล่อก่อนล่อมา นี่ล่อมา เฮ้ยอย่าทำแบบนี้เลย นี่ไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจ ตกใจตกใจ โอ้ยใครยิงอะระเบิด ฮ่าฮ่า สวย คุณชอบด่านนี้ตั้งแต่เล่นมาชอบด่านนี้สุดแหละมันดูแบบชุบจับชุบจับมีความสนุกสนานแบบด่านไม่ได้เปิดโลกอะมันคีเคิร์กได้อะคีเคิร์กว่ะนั่น อะไรเอ่ย นี่ มาเอาอะไรจ๊ะอุ้ย
อาจารย์ตัวเอง
ตกใจ กระโดดมาได้ยังไง ฮ่า ระเบิดตัวเองไปเลยออกมาสิจ๊ะ เจอศัตรูไง นี่ไง ดีครับนี่ดีครับดีครับ เกรง เมมเดสกะฮ่ากดไลค์ให้ตัวเองนี่เรามันเก่งซะด้วย เรามันเก่งซะด้วยนี่เรามันเก่งซะด้วย ปึ้ง ฮ่าฮ่าอุ้ย skin ดี MVP จะไปไหนเสียจำไว้ โอ้อย่าลืมไปเปิดกันนะก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไม่มากก็น้อยครับใครชื่นชอบ skin แนวนี้ Whorl of Midnight ห้ามพลาดเลยใครอยากลองโหลดมาเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยชื่นชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ